สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับนก VB คุณลูกค้าทุกท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าณตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝน หญ้าก็ขึ้นรกรุงรังเป็นที่น่ารำคาญใจของเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนว่าโอ้โหจะทำอย่างไรกันแน่นอนครับ วันนี้เนี่ย เรามาดูกันเรามีเครื่องตัดหญ้า 411 ข้อแข็งสะพายบ่ามาแนะนำให้คุณลูกค้ารู้จักตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยหมดความรำคาญใจไปได้เลย TAZAWA 411 Pro ก็สำหรับคนที่เป็น professional ที่เคยใช้งานแล้วรู้จักกับเครื่องตัดหญ้าเหล่านี้เป็นอย่างดีนะครับนั่นคือการเป็นรุ่น professional เดี๋ยวผมพามาดูดีกว่าว่าไอ้ตัดหญ้า 411 Pro เนี่ยของเรามีอะไรดีกว่าในท้องตลาดทั่วๆไปเริ่มเลยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเรามาดูกันที่หัวเกียร์ก่อนหัวเกียร์เนี่ยจะเป็นหัวเกียร์ที่มีขนาดใหญ่นะครับรองรับและการตัดหญ้าหนักๆได้ยาวนานแต่สิ่งสำคัญเลย สำคัญคุณลูกค้าลองดูนะครับมันจะเป็นครีบที่ทำมาเพื่อระบายความร้อนเวลาที่ใช้กันนานๆเนี่ยตรงนี้จะสะสมความร้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้หัวเกียร์เนี่ยโอกาสที่มันจะเสียหายเนี่ย ค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงเลือกสินค้าที่มีคุณภาพเพื่อมารองรับคุณลูกค้า 2 ถัดมา กาดตัวนี้ไม่ใช่ไม่มีความสำคัญนะครับกาดตัวนี้เนี่ยถ้าในท้องตลาดคุณลูกค้าจะเห็นว่าเป็นกาดเล็กแต่เราจะเลือกกาดใหญ่และมีความเหนียวหนาและทนถามว่าทำไมต้องใช้กาดใหญ่ทำไมเราไม่ใช้กาดเล็กเหมือนท้องตลาดทั่วๆไป ด้วยสาเหตุตรงนี้เราจะเอาไว้ปกป้องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากคุณลูกค้าทุกท่านหรือชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรที่เวลาไปใช้เนี่ยไปตัดเจอเศษกิ่งไม้เศษแก้วเศษหินเศษเหล็กเนี่ยมันจะกระเด็น ในขณะเดียวกันถ้ากาดเล็กๆเนี่ยมันจะไม่สามารถปกป้อง ขาของคุณลูกค้าได้ที่เวลาที่เศษแก้วมันแตกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นความสำคัญในเรื่อง ความปลอดภัยเป็นสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับที่เราต้องเลือกตัวนี้มาต่อมา ตัวของกระบอกตัวนี้เป็นอลูมิเนียมขนาดความกว้างคือ28มิลแต่ความหนาคือ2มิลความหนาในท้องตลาดเนี่ยคงยังไม่หนาเท่านี้แน่นอนผมบอกได้เลยมีไม่กี่เจ้าหรอกครับหรือว่ากี่แบรนด์หรอกครับแต่หนาแต่ว่าถามว่าทำมาหนามาดียังไงดีครับมันช่วยให้การใช้งานทนทานใช้งานได้นานและมันจะอยู่กับเราไปนานแสนนานต่อมามาดูที่ในเรื่องของ ตัวแฮนด์ของมันแฮนด์ตัวนี้ทำมาจากวัสดุเกรดดีลดการเมื่อยล้านะครับอย่างเช่นลูกค้าใช้ไปนานเนี่ยมันจะมีเกิดเหงื่อขึ้นที่มือตัวนี้เนี่ย ถึงแม้มีเหงื่อแต่มันก็ยังจับและกระชับและยังแน่นแต่ถ้าเป็นเกรดทั่วๆไปต่ำๆเนี่ยเวลาจับกระชับมันจะหลุดมันลื่นใช้ไม่ดีในขณะที่ฝั่งนี้เป็นฝั่งของคันเร่งเราจะมีตัวเปิดปิดและตัวล็อกคันเร่งให้ลูกค้าในขณะที่คุณลูกค้าเนี่ยใช้ไปนานๆแล้วเมื่อยมือคุณลูกค้าสามารถเร่งได้ในขณะเดียวกันถ้าคุณลูกค้าจะปิดก็คือกดอีกปล่อยอีกครั้งหนึ่งต่อมา เรามาดูกันเรื่องของตัวของกกตัวนี้ที่ให้มาเนี่ยเป็นกกที่มีความหนาแข็งแรงและทนทานสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ คาบูเราเลือกคาบูบิ๊กดินบิ๊กดินตัวนี้เป็นบิ๊กดินแท้นะครับแต่แน่นอนในตลาดบ้านเราเนี่ยคาบูบิ๊กดินเนี่ยเป็นเกรดดีแต่หลายๆท่านก็เกิดการทำก๊อปปี้ขึ้นมาแต่เรา เชื่อมั่นว่าการใช้ของดีของแท้ที่มีคุณภาพสำคัญที่สุดครับนะครับต่อมาสำคัญเลยก็คือในเรื่องของ ลานดึงลานดึงเนี่ยเป็นลานดึงเบา เวลาที่เราดึงแล้วเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปกระชากมันครับทำงานเบาๆไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้าน คุณภาพสตรีหรือ ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะเลือก ที่จะใช้ลานดึงตัวนี้ได้ง่ายครับสำคัญเลยตัวของ Tazawa 411 Pro ตัวนี้เราไม่ได้ไม่ให้มาแค่นี้นะครับเรายังให้มาพร้อมกับอุปกรณ์อีกมากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นกระป๋องผสมน้ำยา ออโตลูปกับตัวน้ำมันเราก็ให้มาเช่นเดียวกันแน่นอนครับตัวนี้อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ด้านนี้เราก็ให้มาครบครันแม้กระทั่งเรามีตัว goggle ที่ตัว goggle เนี่ยเวลาใส่เนี่ยนะครับมันจะทำช่วยให้เราเนี่ยปกป้องเวลาที่เศษหินเศษดินหรือเศษแก้วหรือใบไม้ต่างๆที่มันจะกระเด็นมากระทบเราปกป้องตาเราไม่ให้เกิดอุบัติเหตุตัวนี้สำคัญนะครับ แล้วก็แน่นอนครับตัวนี้ก็เป็นคู่มือในการใช้งานเป็นภาษาไทยที่หลายๆท่านสามารถเรียนรู้จากคู่มือนี้ได้เช่นกันพร้อมทั้งเรายังมีใบมีดใบปังตอแถมให้ซึ่งเป็นใบมีดตัวนี้เป็นใบมีดเหล็กหนาอย่างดีคมมากนะครับก็แถมมาเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณลูกค้าจะเลือกหาเครื่องตัดหญ้าสิ่งหนึ่งไว้ใช้สักตัวหนึ่งเนี่ยผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ Tazawa 411 Pro ไม่ผิดหวังหรอกครับตัวนี้ คุณภาพเกินตัวคุ้มค่าคุ้มราคาครับท้ายนี้ก็ขอโอกาสลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะแวะเข้ามาแนะนำให้เป็นรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งเนาะกราบขอบพระคุณครับ